ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปช่องพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
Station ครับ
ผมโบ้จากสุด Channel ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่งาน Moto GP ที่บุรีรัมย์นะครับสนามช้างอารีนานะฮะส่วนบรรยากาศงาน
ครับ
Moto GP เป็นยังไงเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหลายๆประเทศเราทำคลิปที่ญี่ปุ่นไว้แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่บูธของ
อ่า
Honda นะครับแล้ววันนี้เขานำรถไฟฟ้ามา
อ่า
สกูตเตอร์ อี วี มาให้เราชมกันนะฮะเป็นตัวเป็นๆกันเลยทีเดียว
ซึ่ง เราไปญี่ปุ่นมาก็ไม่มีบูธไฟฟ้า
ไม่มี
ไม่มี อันนี้บอกก่อนไม่มีเรามาที่นี่มี
อือฮึ
เราก็เลยมาทำรถไฟฟ้าว่าที่นี่มีนวัตกรรมยังไง
ใช่
ชาร์จยังไง เดี๋ยวให้ทาง Honda เขาอธิบาย
ใช่แล้วที่สำคัญคือจะวางขายเมื่อไหร่เราก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะจะวางขายเมื่อไหร่ราคาประมาณไหนเดี๋ยวเราให้
อืม
Honda เขาไปให้คำตอบเราดีกว่า
ครับสวัสดีครับ ชื่อพงธรอยู่ฝ่ายด้านเทคนิคนะครับของ Honda ดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของรถรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Honda นะครับผมวันนี้ที่ทาง
อือฮึ
Honda นะครับนำรถจักรยานไฟฟ้ามาให้ทางลูกค้าที่สนใจมาลองทดลองขับขี่กันมีอยู่กันสองรุ่นด้วยกันนะครับจะเป็น
อือฮึ อืม
พี ซี เอ็กซ์ Electric นะครับแล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดเลยคือ Benly E นะครับ
อืม Benly E มันต่างกันยังไงดีกว่า
อ่าต่างยังไงก่อน
อืม
เป็น พี ซี เอ็กซ์ ที่รูปทรงนะครับเหมือนกับรถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในเลยแต่เครื่องยนต์เนี่ยถูกยกออกไปทั้งหมดใช้เป็นระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาทดแทนฉะนั้นพวกฝาครอบอะไรต่างๆรูปทรงภายนอกเนี่ยเหมือนกับ พี ซี เอ็กซ์ ที่ใช้งานกันอยู่เลย
อืม
ครับผม
แล้วรุ่นนี้ครับยังไงครับ
รุ่นนี้นะครับเป็นการพัฒนาที่ใช้ในเรื่องของเชิงพาณิชย์จะมีทั้งตัวรุ่นที่เป็นเบาะตอนเดียวแล้วก็เบาะสองตอนนะครับแต่วันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ยจะเป็นรุ่นเบาะตอนเดียวไว้สำหรับเชิงพาณิชย์
มันเอาไว้ใส่ของได้ทุกของได้เป็นพาณิชย์
ใช่
ในเรื่องของเทคโนโลยีของตัว Honda เองนะครับจะใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่เพื่อความสะดวกรวดเร็วเพียงแค่สองนาทีนะครับลูกค้าสามารถนำรถมาจอดสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บและขับออกไปได้เลยไม่ต้องรอชาร์จตอนนี้ตู้สับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของ Honda ที่
โอ้
จะวางไว้ให้ลูกค้าได้ใช้บริการกันเนี่ยจะมีอยู่ที่ประจำอยู่ที่ศูนย์ Honda Wing Center ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
อืม เหมือนที่เราเคยเห็นในคลับเฮาส์ไง
ใช่ครับ
คลับเฮาส์เอกมัยแล้วก็มีอยู่
ที่เป็นตู้อัตโนมัติที่แบบว่าตอนนี้ใช้งานกันอยู่มีที่โรงแรม Holiday Inn สุขุมวิทยี่สิบสองตรงนั้นจะเป็นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้อยู่
อืม
มีบิ๊กวิงเลียบทางด่วนรามอินทรา
อืม
แล้วก็คลับเฮาส์เอกมัยเป็นตู้อัตโนมัติอยู่
อ่าฮะ
อันนี้เรายังเช่าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้เรื่องของการเช่าเนี่ยจะเป็นในกลุ่มธุรกิจองค์กรก่อน
อ่าคล้ายๆกับพวกพี่ๆเดลิเวอรี่บางเจ้าที่เขาเช่ากันอยู่ไง
ถ้าเป็นในเรื่องของราชการเนี่ยจะเป็นตำรวจท่องเที่ยว
อ่า
ตอนนี้ที่ชลบุรีแล้วก็ตอนนี้ที่เชียงใหม่
อ่าก็อดใจรอกันหน่อยนะครับ เจ้าเข้าเจ้าของได้เป็นแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้แต่อนาคตได้เป็นแน่นอนเพราะว่าเราได้เห็นละสภาพ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไง
สวัสดีครับผมกฤษดานะครับเป็นตัวแทนของไทยฮอนด้าที่ดูแลในตู้ swap แบตเตอรี่ของวันนี้ครับ
อืม
ตัวคอนเซ็ปต์ของการใช้งานก็คือตามคอนเซ็ปต์ที่เราโฆษณาไว้นะครับ สแกน swap แล้วก็ start user เข้ามาสแกนที่หน้าตู้
อืมฮึ
swap แบตเตอรี่ไปแล้วก็สตาร์ทรถออกไปใช้งานได้เลยครับ
อืม
เราก็จะทำงานโดยแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการ register user ไว้ก่อนเรียบร้อย หลังจากที่
อืม
register เรียบร้อยแล้ว เราเข้ามาถึงเราก็สแกนหน้าตู้นะครับพอสแกนหน้าตู้เครื่องจะสั่งให้เราคืนแบตเตอรี่เข้าไป หลังจากเสร็จสแกน
อ๋อ
step ที่หนึ่งก็คือการ swap ก็คือเราเอาคืนเข้ากลับเข้าไปนะครับ
อ๋อ อันนี้หนักไหมครับที่ยกเมื่อกี้กิโล
อืมฮึ
ประมาณสิบกิโลครับ
สิบกิโลนะครับถ้าคุณคิดว่าจะใช้รถไฟฟ้าอย่างน้อยคุณต้องแข็งแรงนิดนึง
พอเสียบเข้าไปแล้วเราก็สามารถตู้จะสั่งให้นะครับว่าเอาลูกแตกออกไปได้ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า
เดี๋ยวถ้าตู้จะบอกว่าเราเอาลูกแบตลูกไหนไปได้ซึ่งตู้จะ assign แบตเตอรี่ที่มีการชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปได้แล้วครับ
ปุ๊บเรายกเลย
ใช่ครับก็จะออกไปได้เลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ง่ายมากเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะและที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายประหยัดกว่าน้ำมันด้วย
ครับ
โอ้
อือฮึ
แล้วในอนาคตนะครับตัวตู้นี้จะมีติดตั้งอยู่ที่ dealer ของ Honda ที่เป็นช็อป Honda
อือฮึ
หนึ่งร้อยที่ทั่วกรุงเทพมหานครครับภายในปีหน้าครับ
อืมโอ้ภายในปีหน้าก็มีจะมีตู้แบบนี้ทั่วเลยร้อยสถานีนะฮะ
ครับผม
พร้อมรองรับที่จะออกรถสองโมเดลนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
ก็จบไปแล้วกับข้อมูลต่างๆและก็การขับขี่ของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นด้วยนี่ได้รางวัลกันมาด้วยนะ
เสื้อได้หมวกอ่านะครับ
ครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆนะฮะเกี่ยวกับว่าตกลงจะได้ขายไหมเพราะตามที่ Honda ให้ข้อมูลนะฮะตอนนี้เขากำลังศึกษาวิจัยกันอยู่โดยการนำไปร่วมมือกับทางองค์กรต่างๆนะฮะว่าการใช้งานจริงๆในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงออกมาดีไหมแล้วถ้า
อ่า อืม
user จริงๆเข้าไปซื้อไปใช้เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขอเขาทำการวิจัยกันนิดนึง
อ่าครับผม นะครับ
อดใจรอกันหน่อยแต่กระซิบมาว่าไม่นานเกินรอแน่นอน
มีให้ใช้แน่นอนนะครับ
ครับผม
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทไทย Honda นะครับตอนหน้าไปมาดูกันวันนี้ขอบคุณแล้วสวัสดีครับ
ครับ ครับ
แต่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 